ท่านไหนที่กำลังตามหาบ้านสวนผสมนะครับ แปลงนี้ สิบสอง ไร่ขายเพียง สาม ล้านบาทในพื้นที่มีทั้งพื้นที่สวนและก็พื้นที่นานะครับ รวมถึงมีบ้านเป็นบ้านชั้นเดียวไว้ให้แล้วนะครับ ด้านหน้าของตัวที่เป็นคลองชลประทาน แล้วก็ในตัวที่นั้นมีขุดร่องน้ำไว้เรียบร้อยแล้ว กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้เป็นวันสบายๆเนาะช่วงนี้อากาศของทางภาคเหนือรวมถึงเกือบทั่วๆประเทศเลยนะครับ อากาศเย็นมากๆนะคุณผู้ชม อ่ะวันนี้นะครับเรามาอยู่กันที่ที่ดินนะครับ พร้อมบ้านนะเป็นสไตล์บ้านสวนพร้อมที่นาด้วยนะครับ เนื้อที่นะครับ สิบสอง ไร่นะฮะแต่ตัวโฉนดเนี่ย สิบเอ็ด ไร่สามงานปลายๆนะขาดอีกนิดเดียวนะครับ สิบสอง ไร่นะครับ ลักษณะของที่นั้นเป็นรูปสี่เหลี่ยมสวยๆเลยเจ้าของไม่ค่อยได้อยู่นะ เป็นบ้านสไตล์สวน แถวนี้น้ำดีดินดีอุดมสมบูรณ์นะครับ ดูจากบ่อแปลงด้านหลังนะคุณผู้ชม เวลาเขาขุดบ่อปุ๊บนะ ก็จะมีน้ำเต็มตลอดทั้งปีเลยนะครับ แล้วก็แปลงนี้ด้านหน้าเป็นคลองชลประทาน ด้านหลังเป็นลำรางสาธารณประโยชน์ ฉะนั้นโซนนี้จะทำนาได้ปีละสองครั้งเลยนะครับคุณผู้ชม ตัวของที่ดินตัวบ้านนั้นจะเลยจากชุมชนมานิดนึงนะครับแล้วก็ตัวแปลงนั้นจะเป็นแปลงใหญ่ๆรูปสี่เหลี่ยมสวยๆแบบนี้เลยนะฮะ มีทั้งหมดสามโฉนดนะครับคุณผู้ชม ขายเหมาขายยกไปเลยนะครับ ทั้งแปลง สามล้านห้าแสนบาทเท่านั้นนะครับ ซึ่งถ้าหากคุณผู้ชมจะใช้เป็นบ้านสไตล์สวนนั้นเหมาะเลยทีเดียวนะครับคุณผู้ชม เพราะว่าเบื้องต้นนั้นในโซนของกลุ่มด้านหน้าเขาปลูกพวกตระกูลไม้ผลไว้เยอะพอสมควรนะฮะ แถวนี้เป็นชุมชนใหญ่นะคุณผู้ชมโซนนี้มีหลายร้อยหลังคาเรือนเลยนะครับ ฉะนั้นคุณผู้ชมไม่เปลี่ยวนะ มีเพื่อนบ้านเยอะเลยนะครับ จากตัวชุมชนนะครับ เราเลี้ยวซ้ายตรงคันคลองชลประทาน เลยเป็นนิดเดียวนะ เรียกว่าท้ายหมู่บ้านแค่นั้นเองนะครับไฟทุกอย่างถึงหมดแล้วนะคุณผู้ชมแล้วก็โซนนี้คุณผู้ชมสามารถเจาะบาดาลได้นะครับเจาะไม่ลึกนะโซนนี้น้ำดีมากๆนะครับหรืออาจจะขุดปรับเป็นขยายบ่อไว้เป็นบ่อสวยๆก็ได้นะครับด้านหน้าคลองชลประทานอันนี้เขาจะมีส่งน้ำตลอดทั้งปีเลยช่วงนี้เขาลอกคลองนะคุณผู้ชม อ่าตรงนี้แหละสามารถผันน้ำมาใช้นะฮะซึ่งตัวอำเภอพานนั้นเป็นอำเภอที่มีน้ำดีดินดีแล้วก็อุดมสมบูรณ์ฉะนั้นเรื่องน้ำไม่ต้องห่วงเลยนะฮะ ตัวของแปลงด้านหน้าในโซนของด้านหน้าตรงนี้นะครับเขาจะมีปลูกพวกไม้ผลต่างๆลิ้นจี่ลำไยนะครับมะพร้าวนะฮะต้นกล้วยนะครับรวมถึงไม้ผลอื่นๆด้วยนะครับ ริมๆของตัวบ่อน้ำจะมีต้นมะกอกน้ำด้วยนะคุณผู้ชม และมีพวกต้นไผ่ต่างๆนะฮะก็ปลูกปนๆกันเนาะถ้าคุณผู้ชมอยากจะจัดระเบียบนะมีพื้นที่เหลือเยอะเลยนะครับให้ปลูกเต็มที่เลยนะฮะแล้วก็ตัวคลองน้ำเวลาเราขุดน้ำปุ๊บนะเราสามารถผ่านน้ำจากบริเวณด้านหลังหรือด้านหน้าก็ย่อมได้นะครับ แปลงนี้นะคุณผู้ชมขายเหมานะครับ สามล้านห้าแสนบาทเท่านั้นนะครับฉะนั้นราคาถือว่าราคาดีนะฮะเนื้อได้เนื้อที่เยอะด้วยนะครับตัวบ้านผมไม่ได้พาไปดูข้างในนะสภาพบ้านนั้นดีนะครับปรับปรุงหน่อยนะฮะตกแต่งก็พร้อมอยู่เลยโครงสร้างนั้นดีนะครับเป็นบ้านหลังใหญ่ๆอยู่ได้เป็นครอบครัวใหญ่เลยนะครับสนใจนะฮะแอดไลน์หรือโทรนัดชมได้ทุกทุกวันนะครับแปลงนี้อยู่ที่อำเภอพานจังหวัดเชียงรายนะครับฝากไว้เพียงเท่านี้เดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้าวันนี้ไปแล้วนะครับสวัสดีครับ